สวัสดีครับผม ไวพจน์ ชาแนล สวัสดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง กรีดยางสวนวังซ้งครับ บ่ได้กรีดเป็นอาทิตย์กว่านะครับ ฝนตกใส่ ฝนตกดูทั้งมันไกลเนี่ยบ่ได้มา กรีดไว้มีดหนึ่งครับ ได้หลายอยู่ นี่กลับมากรีดใหม่ครับ เป็นอาทิตย์กว่าครับ มันสิออกคักอยู่บ่ นี่แหละ สิไหลสิเหลยให้บ่ครับเนี่ย ไหลอยู่ครับ ไหลอยู่ น้อยเม็ดใหญ่อยู่เลยครับ ไหลครับ หน้าต่ำไหลเร็วเติบอยู่ครับ หน้าต่ำไหลเร็วเติบอยู่ครับ เหิงบ่เหิงก็จนลูกนุ่งใหญ่ ฝนตกให้ยากเวียกนั่นเวียกนี่ มาบ่ฮอดสวนวังซ้ง ยางเป็นราคาบัดนะ ติดแท้นี่ ไหลเร็วอยู่เลยครับ บ่ได้กรีดเหิงก็ได้ ไม่ได้กรีดหลายวันก็ไหลเร็วอยู่ ซ่าน้ำเทน้ำครับ บ่ได้กรีดแล้วบ่จักทางไหลไปทั่วทีปนะ ฟ้าก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน จักสิกรีดอีกได้จักมีดเป็นไงนี่ บ่ตก พายุสิบ่มาอีกซะบ่ ฝนตก ฝนตก แล้งก็จนต้นยางตาย มาก็จนสิบ่ได้กรีดยาง ไหลเร็วอยู่พี่น้อง พี่น้องจั่งเลาะเบิ่งน้ำยางนำกัน อีกสักชั่วโมง 2 ชั่วโมงจั่งเลาะเบิ่งน้ำยางนำกันพี่น้อง พี่น้อง มาเลาะเบิ่งน้ำยาง เป็นได ถือว่าได้เลยครับ จองลางเลย จองลางเลย ยังลางอยู่ ได้ครับ ได้นะ เบิ่งต้นจก จกหน่อยหนึ่ง เคิ่งครับ เคิ่งเลย ต้นนี้ยังย่อยอยู่บัดนี้ เคิ่ง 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 พี่น้อง เคิ่ง ติดจางลางเลย นี่ก็ได้ ออกครับพี่น้อง หน้าต่ำซึม จกครับ เคิ่ง เกือบครึ่ง แต่ว่าคาดว่าน่าสิครึ่งเลยครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน กรีดยางสวนวังซ้งก็ประมาณนี้ครับผม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไวพจน์ ชาแนล ให้แหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ